อย่างภายในแดงอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นออปชันไหมคุณโน
ใช่ครับต้องเลือกมาครับ
อ๋อโอเค นี่คือจิ้มออปชันเสียเงินนั้นเพื่อนผมให้ดูเบาะเนี่ย
ใช่
คือหน้าตามันจะเหมือน บี เอ็ม จี ยี่สิบ ทั่วไปนั้นเพื่อนแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือตรงนี้ จะเป็นโลโก้ของ Alpina นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยลายเบาะตรงกลาง จะแตกต่างกับพวก จี ยี่สิบ นั้นเพื่อน แล้วก็จะเดินพวก stitching สีออกแดงๆนะครับ ตรงนี้เนาะเบาะทุกอย่างปรับไฟฟ้าเหมือนกันเลยนั้นเพื่อน แล้วก็จะเป็น มีพรมมาให้ลำโพง Harman Kardon นั้นเพื่อนนี่ปกตินะครับ นี่ผมชอบมากพวงมาลัยเราได้พวงมาลัย Alpina เลย แล้วก็เรือนไมล์อ่ะ เรือนไมล์คือเป็นเรือนไมล์สีฟ้าของ Alpina เลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นี่ผมไปดู trim ตรงเนี้ยออปชั่นถูกป่ะคุณโน่
ถูกครับ
นี่คาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนเป็นคาร์บอนแบบเงานะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือออปชั่นเสียเงินนะ แล้วก็จะเป็นนี่ serial number ถูกไหมตรงนี้
ใช่ครับ
ครับผมก็เขียนว่า BMW Alpina D สาม S Touring สองห้าแปดนั้นเพื่อนก็คือเป็นคันที่ สองร้อยห้าสิบแปด เนาะต่อไปอยากฟังราคามากเลยคุณโน Alpina คันนี้ค่าตัวเขาประมาณเท่าไหร่
เอ่อประมาณเจ็ดจุดสองล้านครับ
เจ็ดจุดสอง ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกคนไปชมเจ้า BMW G ยี่สิบเอ็ด ตัว Alpina นั้นเพื่อนนี่ ฟังไม่ผิดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า BMW Alpina ผมบอกเลยว่าหายากมาก ในไทยถือว่ามีประมาณ สาม คันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าคันนี้ มีความแตกต่างยังไงบ้างกับ บี เอ็ม บ้านเรานั้นเพื่อนนี่ผมไปดูรอบคันเนี่ยเห็นไหม รอบคันเขาจะตกแต่งด้วยชุดแต่งของ Alpina ทั้งคันเลยนะคันนี้ก็ถือว่าเป็น complete car เลยนะทุกชิ้นนี่คือเป็น Alpina หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันเนี่ย ล้อ Alpina เบรก Alpina อ่ะผมไปดูภายในเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบาะสีแดงอันนี้คือเป็นออปชั่นเสียเงินหมดเลยนะเพื่อนแล้วก็เป็นพวก trim คาร์บอนพวงมาลัยทุกอย่างก็คือเป็นของ Alpina หมดเลย แล้วก็เหมือนเดิมเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูทางโชว์รูมบอกเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าหายากนะจะเป็นเจ้า Porsche ตัว Spyder นะคันนี้ก็ออปชั่นโหดใช้เรื่องเลยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นชุดล้อ Center Lock นี่ผมไปดู ล้อ Center Lock เบรกเซรามิก อ่าตัวเบาะ bucket seat นี่ผมไปดูแล้วที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ เอ็ม ที นะครับทุกคนแล้วก็ยังจะมีตัว Targa นี่ Targa ผมไปดูคันนี้ก็ถือว่าหายากนะเพื่อน คันนี้เป็นสีแบบสีพิเศษเลยเป็นตัว Targa โฟร์ เอส ด้วยเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลง detail เจ้า BMW G ยี่สิบเอ็ด Alpina แล้วกันว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงแล้วคันนี้เขาขายอยู่เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผมไป ไปครับทุกคนไปชมเจ้า BMW G ยี่สิบเอ็ด ตัว Alpina เลยครับผมไปหาคุณโน่เลยคุณโน่สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวตัว
สวัสดีครับ
BMW G ยี่สิบเอ็ด Alpina หน่อยเนาะอ่ะครับผมเดี๋ยวให้คุณโน่แนะนำนิดนึงว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงเจ้า
ได้เลยครับ
Alpina
ถ้าด้านหน้าก็จะมีส่วนมากเป็นชุดแต่งครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้อยู่ด้านนี้
ครับผม ครับผม
นะ
อันนี้ถามนิดนึงคุณโน่อย่างตัว BMW Alpina เนี้ยในไทยถือว่าหายากไหม
ถ้าคันถ้าเป็นรุ่นนี้ผมว่ามีสามคันครับ
ครับผมสามคันในประเทศไทยถูกไหมครับผมแล้วที่สำคัญเพื่อน
ใช่
Alpina เนี้ยเป็น complete car มาจากโรงงานเลยเนาะ
ใช่ครับเป็น complete car ทั้งคัน
ครับผม ครับผมแล้วที่สำคัญเพื่อน complete car แล้วเราสามารถ config พวกอุปกรณ์ตกแต่งต่างเข้าไปได้อีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะทุกคนเรามาดูด้านหน้าผมพาไปดูนะนี่อันนี้คือด้านหน้านั้นเพื่อนเอาจริงอ่ะมันจะสไตล์คล้ายเหมือนพวก จี ยี่สิบ ทั่วไปเนี่ยแหละแต่ว่าคันนี้ไม่ได้แบบเป็นชุดแต่งของ M Sport เนาะ
ใช่
ครับผมก็คือจะเป็นชุดแต่งของ Alpina มาเลยเพื่อนไฟหน้าอันเนี้ยนี่จะไม่ใช่ laser light นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลายๆคนอยากได้ไฟหน้า laser light เราก็จิ้ม option ได้เนาะคุณโน่เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับผมอันนี้จะเป็นไฟหน้าเหมือนตัวประกอบนอกนะเพื่อนเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะส่วนตรงนี้ เขาจะดีไซน์คล้ายๆเหมือนตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะเพื่อนแต่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกโฉม ตัว สามสองศูนย์ ดี สามสามศูนย์ อี อะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะเป็นตัวตัดหมอกนะครับทุกคนแต่ว่าตรงนี้เขาจะทำมาเหมือนตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิ้นหน้าของ Alpina นะครับทุกคนนี่เห็นไหมแล้วก็จะเป็นโลโก้ตรงนี้ เขียนว่า Alpina นะครับแต่ว่าพวกกล้องสามร้อยหกสิบอันนี้คือไม่ได้กด option มานั้นเพื่อนส่วนกระจังหน้าอันเนี้ยจะคล้ายๆพวกอ่าตัว M Performance ก็คือจะเป็นสีดำเลยประมาณนี้อย่างสีเขามีให้เลือกสีอะไรบ้างคุณโน่
เออน่าจะมีขาว
ครับ
เขียวที่ผมรู้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีสีอะไรบ้าง
ครับผม ครับผมแต่ว่าสีขาวแบบนี้ไม่ต้อง
ใช่ที่เคยเห็น
config เพิ่มเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้อง config เพิ่มก็คือตัวรถเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยเพื่อนเห็นไหม สวยงามนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างด้านข้างคันนี้ก็มีกด option ล้อไปเนาะ
ใช่ครับคันนี้จะเป็นล้อดำครับ
ครับผม อ่าครับผมนี่
เป็นลาย Alpina
ครับผมก็คือเป็นล้อดำเป็นลาย Alpina เลยนั้นเพื่อนแล้วที่สำคัญเบรกก็ยังเป็น Alpina นี่ส่วนยางติดรถก็คือจะเป็น พี ศูนย์ มาเลยนะนี่ Pirelli พี ศูนย์ นั้นเพื่อนนี่ชุดนี้ก็ Alpina หมดเลยเนาะส่วนสติกเกอร์ตรงนี้อันนี้คือติดรถมาเลยถูกป่ะคุณโน
ใช่ครับเป็นมาจากโรงงานอัลพิน่าเลย
โอเคมาจากโรงงานเลย Alpina ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระจกมองข้างทรงปกตินะเพื่อนแต่ว่าไม่ได้มีพวกแบบกล้องสามร้อยหกสิบมาให้นะครับอ่ะส่วนหลังคาตรงนี้ดีกว่าคุณโนอันนี้เป็น option ไหม
เป็นครับ
อ๋อเป็น option ใช่ไหมก็คือเป็นหลังคาแก้วก็คือเขาจะเป็นสองตอนเลยนะเพื่อนจะเป็นฝั่งคนคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านท้ายนั้นเพื่อนประมาณนี้นะครับอ่ะผมไปดูล้อท้ายนี่
ราคาใช่
ล้อท้ายนี่ ประมาณนี้นะเพื่อนแล้วก็พร้อมเบรกสีน้ำเงินของ Alpina อีกเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดหลังดีกว่า อย่างชุดหลังมีตรงไหนมั่งคุณโน่
ก็เขาก็เป็นชุดแต่งนะครับ
อ่าครับผม
diffuser
ครับผม
ท่อครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
โอเคนี่นะเพื่อนก็คือจะเป็นชุดด้านล่างชุดแต่งของ Alpina มาจากโรงงานเลยนะแล้วก็ชุดท่อจะออกสี่ท่อเลยนั้นเพื่อนประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า ดี สาม เอส นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Alpina นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อคุณโน อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงเนาะว่าเจ้า
ได้
Alpina คันนี้จะสวยงามแค่ไหนมา อย่างภายในแดงอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นออปชั่นไหมคุณโน
ใช่ครับต้องเลือกมาครับ
อ๋อโอเคอันนี้คือจิ้มออปชั่นเสียเงินนั้นเพื่อนผมให้ดูเบาะเนี่ย
ใช่
คือหน้าตามันจะเหมือน บี เอ็ม จี ยี่สิบ ทั่วไปนั้นเพื่อนแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือตรงนี้ จะเป็นโลโก้ของ Alpina นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยลายเบาะตรงกลาง จะแตกต่างกับพวก จี ยี่สิบ นั้นเพื่อน แล้วก็จะเดินพวก stitching สีออกแดงๆนะครับ ตรงนี้เนาะเบาะทุกอย่างปรับไฟฟ้าเหมือนกันเลยนั้นเพื่อน แล้วก็จะเป็น มีพรมมาให้ลำโพง Harman Kardon นั้นเพื่อนนี่ปกตินะครับ นี่ผมชอบมากพวงมาลัยเราได้พวงมาลัย Alpina เลย แล้วก็เรือนไมล์อ่ะ เรือนไมล์คือเป็นเรือนไมล์สีฟ้าของ Alpina เลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นี่ผมไปดู trim ตรงเนี้ยออปชั่นถูกป่ะคุณโน่
ถูกครับ
นี่คาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนเป็นคาร์บอนแบบเงานะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือออปชั่นเสียเงินนะ แล้วก็จะเป็นนี่ serial number ถูกไหมตรงนี้
ใช่ครับ
ครับผมก็เขียนว่า BMW Alpina D สาม S Touring สองห้าแปดนั้นเพื่อนก็คือเป็นคันที่ สองร้อยห้าสิบแปด เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเลยเพื่อนโหสวยงามผมไปดูด้านท้ายนี่ นี่ชุดด้านท้ายเขานั้นเพื่อนโหสวยจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันต่อดีกว่า นี่วิธีเปิดเครื่องก็เหมือน บี เอ็ม ทั่วไปนั้นเพื่อน นี่อ่ะดึงสองทีเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาห้องเครื่องนิดนึงว่าเจ้า BMW Alpina หน้าตาจะประมาณไหนอ่ะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สามพัน เนาะคุณโน่เนาะ
ใช่ครับสามพันดีเซลครับ
ครับผม สามพัน เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ประมาณกี่ม้าคุณโน่
สามร้อยห้าสิบห้าครับ
สามร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับผมต่อไปอยากฟังราคามากเลยคุณโน่ Alpina คันนี้ค่าตัวเขาประมาณเท่าไหร่
เอ่อประมาณเจ็ดจุดสองล้านครับ
เจ็ดจุดสอง ใช่ไหมครับผมแล้วอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจซื้อคันนี้ไปแล้วอ่ะบริการหลังการขายนี้ที่ร้านยังไงมั่ง
ใช่ เออถ้าเป็นรถใหม่ของที่นี่จะมีเอ่อ warranty หนึ่งปีหรือสองหมื่นโลครับ
อ่าครับผมอ๋อครับผม
ใช่
ก็คือเราสามารถมาเข้า service ถ่ายน้ำมันเครื่องได้หมดเลยเนาะ
ฮะใช่ครับ
ครับผมโอเคอ่ะตัว Alpina จบแล้วเดี๋ยวพาผมดูทางโชว์รูมนิดนึงเนาะว่ามีรถสปอร์ตอะไรสวยๆบ้างครับผมนี่เพื่อนผมอยากจะ
ได้ครับ
present คันนี้มากเลยคันนี้เป็นตัว Porsche Speedster ถูกไหม
ถูกครับ
ครับผมถือว่าหายากไหมคุณโน่
ค่อนข้างหายากนะครับในประเทศใช่
ค่อนข้างหายากต้องบอกเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นหลักๆเลยนะ อันนี้จะเป็นล้อ center lock นะครับเพื่อนเป็นล้อสีดำนะเป็นสีดำด้านเนาะส่วน center lock ตรงเนี้ย เขาจะเป็นสีดำนั้นเพื่อนแล้วก็นี่เลยชุดเบรก เป็นคาร์บอนเซรามิกนะชุดนี้ผมบอกเลยว่าล้านกว่านะครับเพื่อนยังไม่รวมตัวล้อ center lock นะนี่แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นกระจกมองข้างคาร์บอนอันเนี้ยออปชั่นนั้นเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงนี่ภายใน นี่เดี๋ยวให้ดูนิดๆหน่อยๆนะเผื่อใครสนใจ ภายในเขาจะเป็นโทนออกดำแล้วก็จะเดินพวก stitching สีเหลืองนะครับตรงเนี้ยจะตัดด้วยเส้นสีเหลืองเนาะส่วนตรงนี้ออปชั่นแน่นอนเป็นคาร์บอนนะครับทุกคนนี่แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่า Speedster เป็นคาร์บอนนะครับทุกคนอันนี้น่าจะออปชั่นแล้วก็นี่เลยชอบมาก เป็นชุดเบาะ bucket seat นะครับทุกคนนี่แล้วก็ปักคำว่า Speedster ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะแล้วก็จะเป็น belt นี่ belt สีเหลืองนะเพื่อนๆนี่แล้วที่สำคัญผมให้ดูเกียร์ คันนี้เป็นเกียร์ เอ็ม ที นั้นเพื่อนถือว่าหายากไปอีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นลายคาร์บอนเลยนั้นเพื่อน Speedster คาร์บอนเลยแล้วก็ตรงนี้ คาร์บอนหมดเลย ปรับโช้คแข็งอ่อนได้ ปรับเสียงท่อได้ Sport Chrono มีครบนะครับทุกคนเนี่ย แล้วก็โลโก้ Porsche ตรงนี้ก็มีนั้นเพื่อนออปชั่น แล้วก็ตรงนี้ผมไปดู Serial Number นะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ ห้าสิบเก้านะเพื่อนจาก คันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ โอเค ประมาณนี้อ่ะ ส่วนใครที่อยากจะฟังราคานะ เอาเป็นว่าทักมาสอบถามในเพจดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจ Facebook ให้แล้วกันเนาะ ส่วนคันนี้เป็นตัว เก้าสิบเอ็ด Targa เนาะ
ใช่ครับเป็น Targa โฟร์
ครับผมคันนี้
เอส
มีความพิเศษไงคุณโน
เอ่อคันนี้จะได้ออปชั่นมาค่อนข้างเต็มครับ
ครับผม
จะมีเซรามิกเบรกมีไฟหน้า
ครับ
พี ดี แอล เอส Plus อย่างเงี้ยครับ
ครับผม เขาเรียกว่าสีอะไรคุณโน่คันนี้
สี Graphite Blue ครับ
Graphite Blue ก็ถือว่าหายากในไทยถูกไหม
ใช่ น่าจะเลิกผลิตแล้วนะครับสีนี้
ครับผมโอเคครับผม แล้วที่สำคัญเป็น โฟร์ เอส ด้วยนะเพื่อนขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณโน่ช่วยฝากเพจนิดนึงเนาะ
ได้ครับ เพจของที่ร้านจะมีเป็นใน Facebook จะเป็น วี วัน ครับผมส่วนใน Instagram จะเป็น
ครับผม
วี วัน Supercar ครับ
ครับผม ก็คือเอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรสามารถ request ได้หมดเลยเนาะ
ได้ครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ
โอเคครับผม อันนี้ถามนิดนึงคุณโน่อย่างตัว Alpina เนี้ยต้องรอรถนานไหม
ค่อนข้างนานเลยครับ เราจะใช่
นานเลยใช่ไหมโอเคครับผม ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้แล้วกันเนาะ เผื่อเพื่อนคนไหนแบบอยากจะชมรถคันไหนก็สามารถมาสอบถามได้ เออ ถามอีกนิดนึงคุณโน่ปกติที่เนี้ยตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ซอยอารีสี่ครับผม จะอยู่ในโครงการเดียวกับร้านกาแฟนานาคอฟฟี่โรสเตอร์อารีครับ
อ๋อ โอเคได้เลยคุณโน่วันนี้ผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับผมครับ
นี่นั้นเพื่อนสำหรับใครอยากมาชมตัว Speedster คันเป็นๆก็สามารถเข้ามาได้ก็ลองทักมาสอบถามละกันเนาะว่าคันเนี้ยเขาขายอยู่เท่าไหร่แล้วก็ตัว Targa โฟร์ เอส ขายอยู่เท่าไหร่นั้นเพื่อนคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงเมื่อกี้ลืมพาไปชม ภายในเขาจะเป็นโทนแบบ config มาโทนน้ำตาลนั่นเพื่อนเนี่ยหัวหมอนทุกอย่างก็เป็นออปชั่นหมดเลยนะคันนี้ก็เป็นเบาะปรับ สิบแปด way นะครับ belt ทุกอย่างเป็นสีเหลืองเนาะเนี่ยปรับปิดเสียงท่อได้หมดเลยโช้คแข็งอ่อนได้หมดเลยมี Sport Chrono ทุกอย่างหมดเลยนั้นเพื่อนก็คือออปชั่นเต็มพอสมควรนะ นี่อ่ะให้ดูเบรกนิดนึงเนี่ยเนี่ย คือหลักๆที่เนี่ย Porsche เขาจะกดเบรกเซรามิกให้มาหมดเลยนั้นเพื่อนบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนแค่เบรกก็ล้านแล้วอะแล้วหน้าร้านเขายังมี เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S อีกนั้นเพื่อนเอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาชม Speedster คันจริงก็แวะมาได้นั้นเพื่อนหรือว่าใครอยากจะมาเป็นเจ้าของเจ้า BMW g ยี่สิบเอ็ด ตัว Alpina ก็สามารถเข้ามาลองดูได้นะเพื่อนมาลองสัมผัสได้นะบอกเลยว่าคันจริงคือสวยมากเดี๋ยวให้ดูนิดนึงด้านหน้านี่ด้านหน้า นี่ ถือว่าหายากมากเลยนะเพื่อนตัว BMW Alpina ก็มีหลายคนนะอยากจะมาชมเนาะก็ขอมาในเพจเยอะมากว่าอยากจะชม BMW Alpina วันนี้ผมก็มาหาให้นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย